เออนี่คนนั่งกินต้นไผ่ไม่ธรรมดา น่าจะเอาแก้วคว่ำกันดีๆนะครับ เอาแก้วคว่ำทับกันดีๆอ่ะ เฮ้ยคว่ำกันทับกันดีๆ ถือศาสตร์ดีๆ ถ้าวิดีโออยู่เห็นไหม อย่าเลย
มือหน่อย
เนี่ย พี่ครับ เฮ้ยเนี่ยให้หลวงพี่ไลฟ์ก่อนแล้วพี่ส่งมา เอาเอาให้หลวงพี่ก่อน
เนี่ยไม่ต้องพนมมือนะมือแบเฉยๆ
มันอร่อยนะมวยกับเจ้าภาพ
แก้นี่มันนอกแถวอันนี้มันกงแถว เนี่ยแก้มันนอกแถว จะมาให้ข้างบนยังไงนะร้อน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้แก้วมาที่ตั้งไหนเนี่ยนี่ไงน้ำในโอ่งนะน้ำอ่ะน้ำในโอ่งนะ
เอานี่เอาสองคนนี้ ดึงดึงแก้วลูก
โอ้ยร้อน
นั่นก็ได้
ไม่ใช่ไกลเลย เฮ้ยให้ดีเนี่ยน้ำหมด
อุ้ย เร็วๆเข้าเร็วๆเร็วๆจะให้ผ่านระยะ
เอ้ย ใครไม่รู้นะคงตะกิ่งมั้ง
จัดนะ โอ้ยกูร้อน เอาเอาหน้าก็เดินมาเร็วๆสิ
เอาเยอะๆเยอะๆ
น้ำมันไปนะจ้า จ้า ร้อนอ่ะ
โอ้ยไม่ต้อง เอามือ
ใส่ใส่เยอะตักทีไปด้วย
ก็ตักเอาไปได้
จะนี่ทำไม ดี ดี เนี่ย รถเพราะว่านี่นี่แล้วก็นู่น เดี๋ยวก็ตีนตีนทองแล้ว ไม่เคยละใจ
ยังยัง อ่าอยู่เย็นเป็นสุขนะจ๊ะ
ให้นู่นนานๆ
อยู่เย็นอ้วนทวนนะจ๊ะ
น้ำอ่ะ
ฮะ รู้จักเปล่า แม่หนู ตาตาตายายส้มอยู่นั่น
ก็ลบไปทุกคนเลย
นั่นนั่นนั่นข้างนอกเนี่ยเออนั่นแหละ ทุกคนก็ไม่พอ แล้วไว้โอ้โหพอดีพอดี นี่แหละตา รังเลิฟได้แล้วเออ
ได้ลาภดังเจจำนง หวังยศเสริมศักดิ์ศรี ยศ